สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลาลันลาลันลา โอลันลาลันลาลันลา สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนหน่วยสีสันหรรษา เรื่องสีกับการจราจรนะคะเด็กๆอ่ะ วันนี้คุณครูมีเพลงข้ามถนนมาให้เด็กๆได้ร้องกันด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะร้องให้ฟังก่อนหนึ่งรอบ และรอบที่สองเดี๋ยวเรามาร้องพร้อมๆกันนะคะ เพลงข้ามถนน จะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลาย จะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลาย สัญญาณไฟเขียวเราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณ อ่ะ เดี๋ยวเรามาร้องพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ เพลงข้ามถนน จะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลาย จะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลาย สัญญาณไฟเขียวเราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณ อ่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเพลงที่เด็กๆร้องไปสักครู่นี้เป็นเพลงเกี่ยวกับอะไร เก่งมากค่ะ เป็นเพลงเกี่ยวกับการข้ามถนนนั่นเองค่ะ อ่ะ ในนี้การข้ามถนนเขาข้ามตรงไหนใครจำได้บ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ต้องข้ามตรงทางม้าลาย อ่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่า นอกจากทางม้าลายแล้วเด็กๆสามารถข้ามถนนได้ตรงไหนบ้าง ใช่แล้วค่ะ ข้ามตรงที่มีสัญญาณไฟจราจรที่หยุดรถได้ เด็กๆสามารถข้ามได้นะคะ แล้วก็ข้ามตรงที่มีทางข้ามก็คือสะพานลอยนั่นเองค่ะ อ่ะ วันนี้คุณครูมีไฟจราจรจำลองมาให้เด็กๆได้ดูกัน อ่ะ เด็กๆดูสิคะว่าไฟจราจรมีทั้งหมดกี่สี เก่งมากค่ะ มีทั้งหมดสามสี สีแรกคือ สีแดง สีที่สองคือ สีเหลือง และสีที่สามคือสีอะไรคะ เก่งมากค่ะ สีเขียว สัญญาณไฟจราจรเนี่ยนะคะ เป็นอุปกรณ์ สัญญาณไฟที่ปรากฏตามแยกถนนต่างๆนะคะ เด็กๆ ทางเดินเท้าและสถานที่อื่นๆ เพื่อควบคุมการจราจรบนท้องถนนนะคะ ด้วยการแสดงไฟจราจรให้กับคนขับและคนเดินเท้า ทำตามสัญญาณไฟฟ้านะคะ ไฟจราจรแห่งแรกของโลกติดตั้งเมื่อปีคศ หนึ่งพ พันแปดร้อยหกสิบแปด ที่กรุงลอนดอนนะคะ ปัจจุบันเนี่ยมีการใช้ไฟจราจรกันทั่วโลกแล้วนะคะเด็กๆอ่ะวันนี้คุณครูก็มีไฟจราจรมาให้เด็กๆได้ดูแล้ว เด็กๆรู้ไหมคะว่าไฟจราจรสีต่างๆเนี่ยมีความหมายว่ายังไงอ่ะไม่รู้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาบอกความหมายของแต่ละสีให้เด็กๆได้ฟังกันนะคะ อ่ะดูสิคะสีแรกเป็นสีอะไรคะ สีแดงใช่ไหมคะ สีแดงเป็นสีที่สื่อถึงความอันตราย มีความหมายให้ผู้ขับขี่ต้องหยุดรถนะคะ เป็นสีที่มองเห็นได้ดีในระยะไกลนั่นเองค่ะอ่ะ สีต่อไปคือสี สีเหลือง เป็นสีที่สื่อถึงความระมัดระวังนะคะ มีความหมายให้ผู้ขับขี่เนี่ยเตรียมตัวหยุดรถ มักใช้ป้ายเตือนนะคะ เกี่ยวกับการจราจรต่างๆอ่ะสีต่อไปคือสี สีเขียวนั่นเองค่ะ เป็นสีที่สื่อถึงความปลอดภัย มีความหมายให้ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถผ่านไปได้ เป็นสีที่มองเห็นได้ดีในระยะใกล้เลยนะคะเด็กๆอ่ะวันนี้เด็กๆรู้หรือยังคะว่าไฟจราจรมีทั้งหมดกี่สี เก่งมากค่ะ มีทั้งหมด สาม สีนั่นเอง และเด็กๆรู้ความหมายของไฟจราจรสีต่างๆแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะเด็กๆอ่ะวันนี้เด็กๆสนุกไหมคะอ่าสนุกกันทุกคนเลยใช่ไหมคะ วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ แล้วมาพบกับคุณครูใหม่ สวัสดีค่ะ